สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้ ของงดเรื่องไอทีเป็นวันหยุดนะครับ มาคุยเรื่องเคล็ดลับทางศาสนา นะครับ เคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข วันนี้ ผมจะ อ่าน บันทึกนะครับ ของพระเดชพระคุณแม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ กรรมนะครับ หัวเรื่องจริงๆก็คือ กรรมเป็นสิ่ง ละเอียดอ่อนนะครับ ตามบันทึกหนังสือของแม่ชี ท่านได้เล่าว่า กรรม เป็นสิ่งละเอียดอ่อน แล้วทุกคนไม่ยอมรับในเรื่องของกรรม ไม่อยากรับในความผิดของตัวเอง ไม่อยากรับทุกข์ด้วย แต่ว่า กรรมก็ทำหน้าที่ คุณเขียนอะไรไว้ คุณต้องรับผิดชอบ คุณทำอะไรไว้ คุณก็ต้องรับผิดชอบ คุณคิดอะไรไว้ คุณก็ต้องรับผิดชอบ คือกรรมมันไม่หยุด มันไม่มีพักเที่ยงว่าจะหยุดทำงาน ถึงแม้จะนอนอยู่เฉยๆ ก็ต้องรับกรรม โดยที่ ลุกขึ้นเดินไม่ได้ ปาก พูดไม่ได้ ตามองกอกไปกอกมา ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้เลย ดูแลทำความสะอาดอย่างดี มีคนเช็ดถูตัวอย่างดี แต่มดกัด อยู่ข้างล่าง ไม่มีใครเห็น กรรมก็ยังทำหน้าที่อยู่ ในขณะที่ชีวิตยังแข็งแรง ก็ลบลาฆ่าฟันกับไอ้พวกมดนี้เยอะ แม่ชีไปเปิดผ้าเข้า โอ้โห มดเป็นรังเลย ไม่ใช่เป็นมดตัวเล็กๆ มดคันไฟ ขึ้นมาพร้อมดินเลย ทั้งที่ดูแลกันอย่างดี คือกรรมมันไม่หยุด มันไม่ว่าคุณจะตาบอดหรือคุณจะขาเสีย แขนเสีย หรือว่าไม่สามารถจะถ่ายทอดอะไรกับใครได้ กรรมก็ไม่หยุด ทีนี้ ถามว่า ไม่รู้เป็นอะไร พอเห็นมดแมลงสาบเป็นไม่ได้ต้องฉีด ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการสมาทานศีลห้า อานิสงส์ของศีล มันจะเป็นเกราะแก้วคุ้มกายคุณ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เทวดาจะรักษาไม่ต้องไปเจอกับสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ ชั่วร้ายอย่างเช่น ถ้าปลวกขึ้นบ้านแล้วเป็นคนไหว้พระสวดมนต์ จะฉีดมดก็ไม่กล้าจะฉีดยุงก็ไม่กล้า เพราะกลัวบาปแต่ทุกอย่างมันก็มาบิดเบียนเราเต็ม ที่เลย จะทำอย่างไรดี เราก็ต้องขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่กำลังบิดเบียนกันอยู่ได้อนุโมทนาบุญ ให้ย้ายรังหนี ให้หนีไป พรุ่งนี้เขาจะมาฉีดยาแล้วคือต้องบอก ไว้ก่อน ทุกอย่างต้องพูดออกมาให้เป็นเสียง อย่าคิดว่าสัตว์ไม่ได้ยิน ได้ยิน เขาขึ้นมาขอส่วนบุญ ในขณะที่เรากำลัง จะสมาทาน ขอให้สรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ได้ยินแล้วท่านก็อย่ามาเบียดเบียนเรา เขาก็จะยกลังหนีไป อันนี้มีความจริงอยู่ อันนี้ แม่ชีทำอยู่ เพราะรู้ว่าทุกคนตะขิดตะขวงใจ กับเรื่องการสมาทานศีลแล้วยังฆ่ามดฆ่าปลวกอยู่ แต่ความจริงแล้วถ้าเราอธิษฐานเป็น เราพูดให้เป็น มันก็ไม่มายุ่งกับเราหรอก ให้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี้ มีกรรมต่อกัน อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แบบนี้ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ มดแมลงสาบ หนูจนถึงคน ใช้ได้จนถึงทุกอย่างเลย แต่คนส่วนใหญ่ก็อธิษฐานขอให้มีความสุขความเจริญขอให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขแก่ข้าพเจ้า แต่ทุกคนไม่ได้ขอบุญในลักษณะที่เป็นบุญของเรา อย่างนี้ว่า ถ้าข้าพเจ้า เคยสร้างเวรสร้างกรรม ใดไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้การสวดมนต์นั่งสมาธิในครั้งนี้ ส่งผลเป็นอโหสิกรรม ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ที่ข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียนไว้ จงได้รับในบุญนี้และอย่าจองเวร และ ส่วนใดที่เป็นบุญ กุศลของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเคยสะสมความดีไว้ หรือสร้างกุศลความดีใดไว้ ข้าพเจ้าขอใช้ทรัพย์ ที่เป็นกุศลความดีนั้นวันนี้เดี๋ยวนี้ อธิษฐานได้ทุกเวลา อธิษฐานได้ทุกวัน แม่ชีอธิษฐานทุกวัน ไม่ต้องกลัวว่าบุญหมด เพราะแม่ชีทำบุญทุกวัน แต่คนที่ไม่ได้ทำทุกวันก็ไม่ต้องกลัว เพราะการอธิษฐานนั้นเป็นการระลึกถึงบุญอยู่เสมอ แค่คิดให้ผู้อื่นไม่ต้องเป็นทุกข์ก็เป็นบุญแล้ว แต่ว่ามันต้องเว้นวรรคนะ แต่ทุกคนไม่เว้นวรรค อย่างเช่น ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติจงมารับ แต่ไม่เว้นวรรค ไม่มีเว้นวรรคว่า เมื่อรับบุญแล้ว จงปลดเปลื้อง ปลดกรรมและอย่าจองเวร คำว่าเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญให้เขาได้ แต่ต้องบอกให้เขาหยุด จงปลดเปลื้อง ปลดกรรม อย่าจองเวร แต่ทุกคนมักจะบอกว่า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติจงได้รับกุศลของข้าพเจ้าด้วย มันจะมาทุกชาติเลย เพราะเราเชิญเขาเข้ามาเอง มาตามที่เราพูด คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดมันจะสะท้อนกลับมา อะไรก็แล้วแต่ทำออกไปมันจะสะท้อนออกมา ถามอีกว่าแล้วเขาไม่ดีใจเหรอที่เราให้เขา เขาดีใจ แล้วเราก็คิดว่าทำไมทำดีไม่ได้ดีสักที เพราะว่าเราเรียกเขาว่าเจ้ากรรมนายเวรทุกวัน ถามว่าเมื่อเราได้บุญเขาแล้ว เขาจะไม่ช่วยเหลือเราบ้างเหรอ ถ้าคิดว่าให้เขาแล้วเขาจะมาช่วยเหลือเราอย่าไปหวัง เรียกเขามา เขาก็รับอย่างเดียว เพราะเขาคือเจ้ากรรมนายเวร แต่สิ่งที่จะคอยช่วยเหลือเราได้ก็คืออานิสงส์ของบุญนะครับ เพื่อนๆลองไปเรียบเรียงดูนะครับว่าแง่คิดวิธีการที่แม่ชีใช้ในการอธิษฐาน แล้วลองมาปฏิบัติดูนะครับ หวังว่าแง่คิดต่างๆคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ